นะครับ สวัสดีครับ มาเอาอาหารครับผม วันนี้มีผัด โอ้ ผัดหน่อไม้ดองครับพริกแกง นะดูนะครับ
หลุมดำงูเหมือนหลุมในจานสิวเลย แต่ตรงนี้มีเป็นหมื่น มี extra white มี
เอาเป็นเดี๋ยวผม ทานข้าวไปด้วย พูดคุยไปด้วยนะกันนะครับ
อยู่ได้ไม่เกินต้องนีเวีย
ผมจะบอกว่า เดี๋ยว พาเข้าไปดูห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ในห้องน้ำนะครับ จะมีแก้วใบหนึ่งนะครับ แก้วหนึ่งใบ แล้วก็สบู่หนึ่งก้อนนะครับ แปรงสีฟันก็มีอันเดียวนะครับ ยาสีฟันมีหลอดแค่นี้ครับ นี่ครับ อยากจะฝากถึง อันนี้ผมเอามาจากไต้หวันนะครับเนี่ย นี่ครับ อยากจะฝากถึง คนที่ พวกยา แชมพูสระผมนะครับ สบู่เหลวก็มีให้นะครับนี่อยู่ข้างในนะในห้องน้ำเป็นกระจก สำหรับ เป็นผู้หญิง ใครที่เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นสุภาพสตรี นะครับ ก็จะไม่มีหวีให้นะครับ หวีไม่มีเลย แล้วยาสีฟันก็ต้องเตรียมมาจากไต้หวันครับหรือ จากไหนก็ช่างครับที่ใครดูคลิปอยู่นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วง เวลาของการกักตัวนะครับ ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะครับหิวข้าวแล้ว วันนี้มีผัด หน่อไม้ดองกะทิครับผมใส่หมู จริงๆด้วย อร่อยครับ พูดถึงเรื่อง สถานที่กักตัวหน่อยนะครับ หวีครับหวีไม่มีให้สำหรับคุณผู้ชายนะครับ ไม่มี มีโกนหนวด กรุณาเต็มมาด้วยครับนี่ผมมาอยู่ หนวดขึ้นแล้วครับ หวี อย่างแรกครับหวี มีดโกนหนวดครับผม ไม่เหมือนโรงแรมใน ไต้หวันนะครับ ที่เขาไปพัก ก็จะมีให้
เป็นเสื้อกางเกงชุดกระโปรงชุดราตรียาวหรือจะตากผ้าปูที่นอนผ้านวมผืนใหญ่ก็ตากได้สบายสบายตอบโจทย์การใช้งานกันทุกที่ไม่ว่าจะใช้ในบ้านนอกบ้านหรือคอนโดก็ใช้ได้
สำหรับ
ไม่เกะกะพื้นที่เพราะสามารถพับเก็บราวได้สะดวกถูกใจจริงๆมาช็อปซุปเปอร์แลกราวตากผ้ายืดหดได้ 1 ราว
ผ้าเช็ดตัวมีครับ ผ้าเช็ดตัวมีให้ นะครับ เขาจะมีพวกเจลล้างมือให้เป็นพวกแอลกอฮอล์มีให้
แถมฟรีที่หนีบผ้าให้คุณจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น
ที่ผมพูดถึงสำหรับโรงแรมนี้นะครับ
1,590บาทเท่านั้น
ผมไม่ได้
แค่คุณมีซุปเปอร์แลกราวตากผ้ายืดหดได้ไว้ใช้ที่บ้านบอกเลยว่าดีแน่นอนรีบโทรกันมานะครับ
ก้าวล่วงโรงแรมอื่นนะครับอาจจะเป็นสถานที่นะตรงนี้เผื่อใครได้มา
02 100 7066 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์
น้ำดื่มมีให้15ขวด
ทั้งร้อนทั้งกลิ่น
ขวดใหญ่นะครับขวดลิตร
ต้องฟาดทั้งคู่ใหม่ Laurier Natural Cool ฟาดร้อนด้วย
สำหรับการกักตัว
Wonder Cool 0.1 ฟาดกลิ่นด้วย
14 วันครับ
Natural Essence ไม่อับชื้น เย็นสะอาดฟาดให้หมด
แต่พูดถึงเขาก็มีครับ
เพราะเด็กวัยนี้คือ
มีให้
วัยเรียนรู้
รายการสั่งซื้อสินค้ามีครับ ไม่ใช่ไม่มี
วัยลุย High Q UHT สูตรที่คิดมาเฉพาะ Resource LC Force DHA วิตามินซีและแคลเซียม
แต่ ของที่
ดื่มให้ไว
เหลือจากที่เก่าครับ มันเหลือเยอะก็เก็บมาครับ อยู่นี่14วันก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วแหละ
เนสกาแฟอเมริกาโน่ผสมอาราบิก้าคั่วบดละเอียด ชงง่าย ละลายได้ในน้ำเย็น หอม เข้ม เนสกาแฟอเมริกาโน่
การนิเย่วิปโฟมนุ่ม
แล้วก็แป้งครับไม่มีให้ครับ
นุ่ม นุ่มหนาขึ้น 50% สะอาดลึกในล้างเดียว ผิวดูกระจ่างใสง่ายไร้ complete ผิวดู glow อมชมพูด้วยซากุระไว้
มันเป็นห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์มีแอร์ มีแอร์ มีทีวี
การนิเย่วิปโฟม
ครับ แล้วก็มีตู้เย็นครับอยู่ข้างล่าง
น้ำผึ้งแท้ เพิ่มลูทีนและเพิ่ม DHA
ตู้เย็นอยู่ตรงช่องดำๆนี่ครับ
50% จากสูตรเดิม
นี่ครับเนี่ยตู้เย็นครับเนี่ย
หอมพิเศษ 2 ขวด 55 บาท เฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นวันนี้ถึง 29 กรกฎาคมนี้
อยู่ตรง นั้นมีขวดน้ำ อันนั้นเป็นตู้เย็น แต่พูดถึงเรื่องอาหาร
สนับสนุนโดยนาโนไลท์ไวท์ทินนิ่งแอนตี้โพลูชันจากสเนไวท์
ก็โอเคนะครับอร่อย อร่อยครับ แม่ครัวทำอาหารอร่อยอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ ว่ายอนะครับ พูดถึงความเป็นจริงอร่อย นะครับ ผมพากิน เดี๋ยวผมขอเวลากินข้าวแป๊บหนึ่งผมจะพาเดินดูรอบห้องนะครับสักครู่
ปีโต้บาโก้ ดูท่าจะให้ความนับถือกันดีนี่ เข้ามา
คลิปนี้ ผมจะลงไว้เผื่อใครที่จะมานะครับเดี๋ยวผมลงทัน
เช็คให้ละเอียดเลยนะ ว้าว
ก็
เต็มที่ไปเลย
เดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อย ไอ้แต่ละวันผมจะลงให้ดูอีกครับ
ปล่อยปล่อย
ว่าอาหารแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง
แกนี่ตลกดีนะ
อะไรยังไงนะครับ
เข้ามารอในนี้ก่อน ตามมา แกล้ำเส้นมาในเขตของฉัน แกว่าฉันจะทำยังไง ถนนจะแดงด้วยเลือด ไม่มีใครหน้าไหนด้านเงิน เราไม่สบตามัน เรากลมกลืน เราเหมือนพวกมัน แต่แก เวลาแกแห่เข้ามาเป็นกองทัพ หัวยุ่งเป็นสังกะตัง เราจะกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่ง หน่วยปราบปรามยาเสพติดจะมาไต่ตอมเราไม่เลิก ใครก็อยากถึงสวรรค์ ไม่มีใครอยากตาย
กำลังนั่งดูทีวีอยู่ครับกินข้าวไปด้วย
บอสเหรอ
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู มันจะมีระเบียง
นี่คือที่จะเป็นไป แกจะทำงานให้กับข้า แก หน้าที่จะ
De miedo. Bien, yo tampoco.
เจอตัวแล้วครับ โอเค สุดเหวี่ยงก็ดีนะ อยู่แล้ว
อิ่มแล้วครับผม ดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับ
ท่าทางคนพื้นที่จะหาซื้อยาอยู่ ทั้งไพ่พิเศษ
ไม่ต้องไปยุ่งนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ไม่ต้องยุ่ง มันซื้อยาจากพวกจาไมก้าเอาไปขายให้เพื่อนๆ
ฉันเจอเรื่องแบบนี้มามากแล้วทั่วโลก ไม่เฉพาะจาไมกาทุกที่มีทั้งนั้น
คนเดียวกับที่ฉันเห็นวันนี้ที่โรงเรียน เวลาเห็นการซื้อขายฉันจะเห็นมัน มันนั่นแหละ
น่าจะเห็นแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นตู้เย็นครับ เป็นตู้เย็นเล็กครับผม สูงประมาณ1ฟุต กว่าๆนะครับ ตู้เย็นเล็กๆครับนะ นี่ครับ อ่ะดูข้างในสักหน่อยก็ได้ครับ นี่นะครับ เล็กๆครับแค่นี้แหละ นี่ผมแช่น้ำแล้วก็แช่ผลไม้กับขนมหวานไว้ครับ เป็นขนมหวานนะครับ เนี่ยผมแช่ไว้ครับ แล้วก็ผลไม้ เขามี กาต้มน้ำร้อนให้นะครับ กาต้มน้ำร้อน1อัน นะครับ อยู่ในลิ้นชัก นี่ครับ อยู่ในลิ้นชักตัวนี้ครับ นี่ครับอยู่ข้างล่าง เห็นไหมนี่ครับกาต้มน้ำร้อน นะครับ นี่ครับ แล้วข้างบนนี่ก็จะเป็นแก้วครับนี่แก้ว แต่พวกน้ำชากาแฟเขาไม่มีให้นะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าใครดื่ม ใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำหรือติดกาแฟนะครับ กรุณาหามาด้วย ครับผม แล้วก็นี่เป็นที่นอนครับ นี่ครับที่นอน มี2เตียงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็น ปลั๊กไฟหัวเตียงปลั๊กไฟหัวเตียงมีทั้ง2ด้านนะครับ ด้านละ2ปลั๊ก นี่ด้านหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งอยู่โน่นครับ ฝั่งโน้น ครับ เป็น2เตียง แล้วก็ตรงหน้าทีวีนะครับ หน้าทีวีก็จะมีให้แบบนี้ครับ ปลั๊กไฟเหมือนกัน อันนี้เป็นสายแลนของผมน่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตครับเนี่ย สำหรับใครที่มีคอมครับ ผมว่าน่าจะใช้เป็นสายแลนครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนครับนี่ แต่ผมวางของ นี่ครับ เป็นที่นั่งพักผ่อน นี่ครับ แต่ผมเอาไว้วางกระเป๋าครับ ขี้เกียจรื้อ เพราะไม่กี่วันเอง นะครับ นี่ผมมาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ว่าห้องพักคร่าวๆเป็นยังไง ตรงนี้ จะเป็นระเบียงนะครับ มีผ้าม่านให้เปิดปิดรับบายอากาศ แต่เขามีแอร์อยู่หรอครับ นะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นระเบียงด้านหลังนะครับนี่ แต่ฝั่งโน้นจะเป็นด้านหน้าของอีกตึกหนึ่ง นะครับนะ ฝั่งนั้นนะ นี่ครับแอร์อยู่ข้างบนนี่ครับแอร์ นี่ครับแอร์ เห็นนะครับ นี่ครับ ผมว่าแถวนี้ เวลาผมได้ยินเสียงเรือครับอยู่ตรงโน้นครับมันจะมีไอ้เป็นคลองน้ำครับนะตรงนั้น นะครับจะมีคลองน้ำได้ยินเสียงเรืออยู่ครับ นี่ด้านหลัง นี่ด้านล่างที่ผมอยู่นี่มันชั้น 3ผมว่าชั้น2เนาะ นี่ครับผมอยู่นี่ครับ นี่ครับเป็นสนามหญ้า พื้นล่างเป็นสนามหญ้าครับก็สะอาดดีครับ ดอกจำปา หรือลีลาวดีผมไม่แน่ใจ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้า เขา ขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ ติดแอลกอฮอล์ นะครับเขาจะไม่ให้เข้าสั่งซื้อก็ไม่ได้นะครับผม ใครรู้ตัวว่าขาดไม่ได้ก็กรุณาพกพามาด้วย นะครับ ใครที่ขาดไม่ได้นะครับแต่ผมไม่เป็นไรครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สำหรับใครที่สูบบุหรี่อ้าวนี่เป็นกระจก นะครับ กระจกเป็นนั่นเป็นประตูห้องน้ำครับนี่เลื่อนได้ครับ นี่เลื่อนได้ นี่ครับเลื่อนได้ นี่ครับ เอากระจกไว้ข้างนอกครับ นะครับ สวัสดีครับ ลุงแดงพาเลาะครับผมเที่ยวหา ครับ ทำแล้วก็กิน นะครับ นี่เป็นคีย์การ์ดครับระบบคีย์การ์ดของไอ้ โรงแรมปกติทั่วไปปลั๊กไฟกระดิ่ง มาดูด้านหน้าแป๊บนึงนะครับดักนิดหน่อยก็พอแล้ว เขาห้าม นี่ครับด้านหน้าครับผม ของโรงแรมจะเป็นแบบนี้ ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับเขาห้าม นี่ครับ บริเวณด้านหน้าเป็นระเบียง เห็นนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ดูนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยก็พอ ห้าม ออกข้างนอก เปิดประตูออกไปเอาอาหารได้ครับ ออกไปเอาอาหารได้ แล้วก็กลับเข้ามา ห้ามออกไปเดินเพ่นพ่านข้างนอก ก็จะมี เจ้าหน้าที่ของทางรัฐบาลเป็นทหารครับ เป็นทหารมาเป็นยามเป็นสหเที่ยวขับรถวนรอบทุกๆประมาณ30นาทีหรือครึ่งชั่วโมงไม่แน่ใจถึงชั่วโมงนึง ก็แล้วแต่เขาเรื่องของเขา แต่ บอกว่า สัญญาณเน็ตในห้อง แย่มาก นะครับ สัญญาณเน็ตในห้องนะครับแต่ก็พอเล่นได้ สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเหมือนผมนะ โอ้ย รอจนหงุดหงิด <laughs> นะครับ แล้วก็ ใครที่ติดบุหรี่หรือขาดบุหรี่ไม่ได้นะครับกรุณาพกพามาด้วย แต่ถ้ามีขายหรือก็มีนี่ครับเขามีออเดอร์ให้ นะครับ เลือกเอาครับ ซื้อข้างนอกอาจจะ 80-90 แต่อยู่ข้างในนี้150นะครับบอกไว้ก่อน นะครับจริงๆนี่ครับ สั่งได้ ก็มีให้ มีแทบจะทุกอย่าง น้ำยาล้างจาน15 บาทขวดเล็กๆ โอวัลตินกาแฟ20 บาท ใช่ไหม ใช่ปะ จริงครับนี่โอวัลตินกาแฟครับ20 บาทอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยใกล้ๆเนี่ย นะครับ สำหรับ คนที่อยู่ไต้หวันหรืออยู่ ประเทศอะไรอิน เกาหลีหรือว่าอะไรก็ ว่ากันไปนะครับสำหรับคนที่จะกลับในช่วงนี้ที่มากักต้องมากักตัวอยู่14 วัน นะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูก็กรุณาเตรียมของมาให้พร้อมนะครับ ของใช้จำเป็นแทบจะ ผมว่ายาสีฟัน ไม่น่าจะพอครับเพราะมันหลอดเล็กนิดเดียวครับหลอดแค่นี้ นะครับ แต่ถ้าสั่งเพิ่มเขามีขาย แต่พูดถึงว่าเสียดายครับของที่ซื้อไว้อยู่นู่นมันเหลือหลอดใหญ่ก็เก็บมาใช้ด้วย น่าจะดี นะครับผม เดี๋ยว ปีกย่อยการเป็นอยู่รายวันโดนจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับลุงแดงพาเลาะครับผมเที่ยว หาทำแล้วก็กิน ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับ การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย